สวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็จะมา รื้อกระท่อมนะครับ เพื่อทำหลังใหม่นะครับ ก็ติดตามชมนะครับ
แฟนกัน เธอบอกกับฉันว่าความสัมพันธ์เรามันมากมา
เอา ครับตอนนี้ก็
ย มากกว่าคำว่า
หลังคารื้อหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะรื้อคานไม้มันเนี้ยรื้อออกกัน ต่อเลยครับผม
ครับ ก็รื้อ โครงไม้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะ เอาเสาออกนะครับ
ทักทายผู้ชายเสื้อลายนะครับวันนี้ครับ คึกคักเหลือเกินวันนี้ผู้ชายเสื้อลาย
ดูเวนส่องแสงแยงแต่ไอแต่เศร้า ไอรถคิดฮอดเจ้าสู้
จะข้ามถนนให้ดูรถนะครับ
เป็นจังใด
แต่ถ้าอยากมีอนาคตเนี่ยให้รู้จักพี่เขานะฮะ
มา อยากสิสวน
<laughs> คึกคักเหลือเกิน
ลงลงตาละไปละนาคำแพง อย่าลืมเดือกับตาเสียมน้อยไว้กดไว้แทงผ่านนอน
สาวสวยจ๋างัดให้ดูหน่อยจ้า
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 ทั้งงัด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 
สวัสดีสาวเสื้อขาวด้วยนะครับ วันนี้สาวเสื้อขาวหน้าตาไม่เท่าไหร่นะฮะ
แสดงชา
แต่เอวไวกว่า 4G อีกนะครับ
พอดี
<laughs>
เจ้าบ่มีทาง
เต็มที่ไว้เต็มที่ไว้
หลากหลายกันเจ้าบ่มีทางไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
เชิญเชิญ